ทำไมบางคนเปลี่ยนเบอร์แล้วไม่เห็นผล
เปลี่ยนหมายถึงเปลี่ยนเบอร์ไปแล้วเบอร์ใหม่มาแล้วนะใช้แต่เบอร์ใหม่แต่ไม่ได้ใช้เบอร์เก่าพอใช้เบอร์ใหม่แล้วยังไม่เห็นผลเป็นเพราะอะไรถูกไหม คนแบบนี้ต้องดูครับดูหลักๆสองอย่าง อย่างแรกบอกหลายรอบแล้วว่าเบอร์โทรศัพท์นั้นเป็นแค่ตัวจะปลดปล่อยพลังที่ท่านมีในด้านทั้งบุญและบาป ถ้าท่านใช้ได้เลขที่ดี ท่านเหมือนท่านจะไปถอนเงินแต่ท่านไม่เคยฝากเงินเลย ไปถอนยังไงเงินมันก็ไม่ออก เงินที่ฝากนี่เปรียบเสมือนบุญ นะครับการทำความดีการกตัญญูกับพ่อแม่และผู้มีพระคุณทุกคนพูดอยู่ตลอดส่วนบาป ท่านสมมติบางคนมันมีบางคนเคยเห็นไหมท่านผู้ชมใช้เลขที่ไม่ดี มันต้องเสียแต่เขากลับชีวิตไม่เห็นเป็นตามนั้นเลยเพราะคนพวกนี้อยู่ในศีลในธรรมเช่นสมมุติมีเลขที่มันแย่ๆเช่นเลขสองเจ็ด สองเจ็ดนี่ก็ถือว่าเป็นเลขที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่จะทำให้เรามีหนี้มีสินแต่หลายๆคนที่ไปรู้จักผู้ลากมากดีคนร่ำคนรวยคนที่มีชอบทำบุญอะไรหลายๆหลายๆคนเนี่ยผมรู้จักใช้เลขสองเจ็ด กลับกลายเป็นรวยมากๆมีคนที่ผมรู้จักคนหนึ่งทำงานเกี่ยวกับขายเหล็ก ขายเป็นโรงงานขายเหล็กอ่ะเล่าอย่างนี้แล้วกัน แล้วใช้เลขสองเจ็ด นะครับเขาเอาเลขมาให้ดู เราคิดว่าเอ๊ะเลขแบบนี้เนี่ยลักษณะมันเหมือนกับคนที่ต้องหมุนเงินหรือไม่ก็มีหนี้มีสินปรากฏว่าพอมาเฉลยไม่ตรง แล้วไม่ได้หมุนเงินด้วยไม่ได้มีหนี้สินกลับกลายเป็นรวยมาก ก็ไปคุยไปคุยมาปรากฏว่าพอไปดูเลขในบัตรประชาชนของเขาตอนแรกดูแค่ในเบอร์ดูแค่เจ็ดตัวพอไปดูในบัตรประชาชนอีกเรื่อง เกิดวันที่ห้าเดือนห้าแล้วเลขบัตรประชาชนลงท้ายด้วยสี่เก้าห้าซึ่งแปลว่าคนมีศีลมีธรรมชอบเข้าวัดชอบทำบุญ ชอบช่วยเหลือคนยากคนจนที่บ้านขายเหล็กนะครับเวลาใครเดือดร้อนมาให้เงินกู้โดยที่ไม่คิดดอกคนลักษณะเนี้ยเขาช่วยคนอยู่ตลอดและเป็นมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ก็เจริญ ซึ่งทั้งทั้งที่ได้เลขเป็นหนี้เป็นสินแต่ไม่เป็นกลับกลายเป็นว่าเลขเจ็ดในที่นี้ไปบ่งบอกถึงความขยันเลขเจ็ดในทางที่ดีก็มี เป็นคนที่ขยันเป็นคนที่เสียสละเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นนี่กลายเป็นด้านดีแต่ถ้าด้านไม่ดีเจ็ดสองคือเป็นหนี้เลขสองเกี่ยวกับด้านเงินสด เจ็ดสองก็คือกลายเป็นว่าคนนี้เนี่ยสามารถหาเงินมาได้เยอะๆเปรียบเสมือนแปดสองเลยสำหรับคนดีซึ่งเรื่องเลขเนี่ยมันเป็นเรื่องของบุญกุศลด้วย บางคนคิดว่าแค่เปลี่ยนเบอร์แล้วจะทำให้ชีวิตท่านดีโดยที่ท่านไม่เปลี่ยนตัวเองนะครับยังไม่รู้จักขอโทษพ่อแม่ที่ตัวเองทำผิดตั้งแต่เด็กๆมาทำอะไรไม่ดีบางคนคิดแต่จะเอาอย่างเดียวไม่เคยช่วยเพื่อนลูกหลานอะไรมาก็คิดแต่ว่าผลประโยชน์ไม่เคยทำอะไรเพื่อคนอื่นด้วยใจจริงพอเห็นใครดีกว่าก็ไปอิจฉาเขาไม่เคยมีมุทิตาจิตคือในหัวคิดไม่ไม่ไปพลังบวกอะพลังลบถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บ ตัวท่านเองมันไม่ได้ฝากบุญสั้นจะไปเอาบุญออกมาได้ไง และอีกเรื่องหนึ่งก็คือบางคนบอกอาจารย์ดีหมดทุกอย่าง ดูแลพ่อแม่อะไรก็ทำเบอร์ก็เปลี่ยนแล้วทำไมไม่เห็นผลไปดูที่ชื่อกับนามสกุลครับ บางคนเห็นแล้วเนี่ยในไลฟ์สดเห็นนะครับอย่างยกตัวอย่างพี่ดานิตาผมเปลี่ยนชื่อพอเปลี่ยนชื่อลูกเขาเขามาบอกในไลฟ์สดแล้วตั้งแต่เปลี่ยนชื่อมาเนี่ยลูก ขยันเรียน เรียนเต็มสิบตลอดมาสี่ week แล้วแปด week หรือสี่ week เนี่ยจำไม่ได้เดี๋ยวให้พี่เขามาบอกรู้สึกจะแปด week นะครับพี่ๆบางคนเปลี่ยนชื่อแล้วรู้สึกว่าตัวเองทำอะไรไปในทางที่ดีขึ้นบางคนบอกไร้สาระอาจารย์เอกถ้าท่านไม่เรียนรู้ท่านอย่าเพิ่งสรุปเมื่อก่อนผมก็เหมือนท่านผมก็ไม่เชื่อ ผมก็ไม่เชื่อ ก็ผมไม่เชื่อมาไม่รู้กี่ปีเพิ่งจะมาเปลี่ยนชื่อเหมือนกันผมเปลี่ยนมาประมาณสักแปดเก้าปีสิบปีที่แล้ว ก่อนหน้านั้นไม่เคยเปลี่ยนแล้วรู้สึกว่าเรื่องนี้ไร้สาระ เป็นเรื่องพวกดารา พวกคนเข้าวงการคนบ้าดวงอะไรเงี้ยผมคิดอย่างนั้นจริงๆแต่ที่ผ่านมาผมเจอปัญหาแล้วก็ได้รู้ว่าเออ เฮ้ยมันต้องเราลองได้ดิถ้ามันไม่ดีเราก็แค่เปลี่ยนกลับมาชื่อเดิมไม่เห็นเสียหายอะไร แต่หลายๆคนที่พลาดเพราะท่านไปเปลี่ยนแล้วท่านไม่รู้เรื่องท่านไปเปลี่ยนเอาค่าเลขท่านคิดว่าค่าเลขดีมันมีเรื่องของทักษะแล้วมันมีเรื่องของเรื่องพลังดาวอีกแล้วมันมีเรื่องที่เข้ากับเลขบัตรประชาชนอีกมันเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ด้วยและอีกอย่างหนึ่งถ้าเบอร์โทรศัพท์เราดีแต่ชื่อเราเนี่ยมันบ่งบอกว่าวิถีเราจะดวงตก พอเราได้เลขเบอร์โทรศัพท์ดีแม้กระทั่งเราทำบุญกับพ่อแม่หรือคนที่เราช่วยเหลือเราจะปรากฏบุญมาแป๊บนึงสักพักตกอีกแล้วชีวิตมันก็จะลุ่มลุ่มดอนดอนเพราะชื่อเรามันบ่งบอกว่าเราจะมาแสดงบทบาทเป็นชีวิตสมมุติว่าท่านได้เลขชื่อเป็นเจ็ดสิบสาม ชีวิตท่านจะเจออุปสรรคท่านขยันจริง ถ้าเจออุปสรรคอย่างเช่นเจ็ดสี่อ่ะสมมติเจ็ดสี่ เจ็ดสี่ขยันมากได้หมายถึงค่าชื่อ แต่ท่านได้เบอร์ดีแล้วท่านจะรู้สึกเอ๊ะทำไมคนอื่นเขาเปลี่ยนเบอร์ทำไมเห็นผลทำไมฉันไม่เห็นผลเพราะฉะนั้นดูหลักๆสองอย่างแต่ส่วนมาก ไอ้เปลี่ยนชื่อนี่ไม่ยาก แต่ท่านเจออาจารย์ที่เขาเปลี่ยนได้จริงๆอันนี้มันแก้ได้แต่ไอ้เปลี่ยนสิ่งที่ยากคือเปลี่ยนเรื่องของบุญเปลี่ยนบุญเนี่ยท่านจะต้องเริ่มจากการพินิจพิเคราะห์ตัวเองท่านมีกรรมอะไรบางคนชอบเถียงพ่อเถียงแม่บางคน พูดจาไม่ดีบางคนกินหัวพ่อแม่ไม่ใช่เฉพาะพ่อแม่นะ พี่น้องเรา ลูกหลานเราที่เขาช่วยเหลือเราเขาเป็นผู้มีพระคุณกับเรา เราต้องไม่ลืมบุญคุณคนถ้าเราตอบแทนคนอื่นสวรรค์ก็จะตอบแทนเรา คราวนี้นะครับคิดว่าทุกคนคงเข้าใจอย่าลืมนะครับใครก็ตามที่เปลี่ยนเบอร์แล้วท่านก็ต้องเปลี่ยนตัวท่านเองอะไรที่ไม่ดีลดละซะตั้งใจจริงว่าเอ้ากูจะหันมาเป็นคนทำดีสักทีหนึ่งค่อยๆเริ่มทีละเรื่องไม่จำเป็นต้องดีระดับศาสดาหรอกครับเอาแค่ทีละเรื่องฝึกไป ถ้าเราเริ่มวันนี้ทำทีละนิดทีละนิดเราจะมีกำลังใจแล้วมันจะค่อยๆเห็นผลลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ